มาทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมพามาเดินหาของกินกันที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
สองพันยี่สิบห้า
สองพันยี่สิบห้า มาอัปเดตกันหน่อยเพิ่ง
ใช่อัปเดตหน่อย
สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีอะไรกินกันบ้างแล้วร้านเก่าๆยังอยู่กันไหม
แล้วนี่เป็นหนึ่งในแบบตลาดน้ำในดวงใจอะ
ใช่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 
ที่แบบว่าเอ้ยรู้สึกว่าอยากมาเรื่อยๆ
มาค่อนข้างบ่อย แล้วค่อนข้างสนุก
<laughs> ดูว่าปีนี้ราคาเขาจะแบบมี up ขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายๆร้านก็
อ่า
up ราคาแล้วเนาะ
ใช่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 
ใช่ไหมเออลองดูว่าปีนี้ราคาจะแบบ
ไปเดี๋ยวผมพาไปดูกันครับผม
ขึ้นไหม อันอันนี้อยู่อยู่ในรถได้นานไหมคะหนูกลับบ้านที่กลางเย็นเย็นกลางคืนเลย
ก็ ก็ถ้าอยู่ สองทุ่ม ให้เต็มที่เลยสองทุ่มใช่ค่ะ
อยู่ได้ถึงสองทุ่มในรถร้อนๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าก็คือตากแดดเหรอ เวลาลูกค้าถือไปเนี่ยก็คือไม่ร้อนอยู่แล้ว
อ่าอ่า
แต่พอลูกค้าขึ้นรถก็เอาน้องเข้าห้องแอร์หน่อยแค่นั้นเองค่ะ
อ่า
อ๋อ
แต่ถ้าอยากไว้ค้างคืนพอกลับถึงบ้านรีบเข้าตู้เย็นเลย
อ่าอ่า
เอายี่สิบแล้วกัน
ค่ะ
กี่อัน
เอาสอง
เอายี่สิบให้สองอันจ้ะ
ได้จ้า
ปลากิมอันนี้
น่ากินมาก
ปลากิมไข่เต่า
ตอนนี้เอามาร้อนๆเลยค่ะลูกค้า
อ๋อเพิ่งทำ
อันนี้สดๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจับอย่างนี้ยังร้อนๆอยู่เลย
อ่า
<laughs>
แม่ค้าก็เลยกล้าการันตี
อ๋อได้ได้เราก็กลัวว่า
แต่ของแม่ค้า
ไว้ไว้ในในรถแล้วก็เดี๋ยวจะแต่เนี่ยชอบมากเลย
กลัวนี่ใช่ไหมคะ ห้ามเอาไปปั่นจักรยานด้วยพอ
<laughs> อ๋อห้ามห้ามไปปั่นจักรยานใช่ไหมครับ
เรียบร้อยนะคะค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้นี่มันมะเขือเทศสารพัดมะเขือเทศเลยเวียดนามอันใหญ่มากอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ปอเปี๊ยะเวียดนาม
ปอเปี๊ยะเวียดนามเอออันเบอเริ่มเลยเอออันใหญ่มาก
ห่อหมก
อ้าวเจอห่อหมกไม่ได้ลองดูไหมลองดูไหมน่ากินอยู่นะเยอะอยู่นะไส้อ่ะ
เอาเอา เอาเอาอุ๊ยมีปลาแซลมอนด้วยสามสิบบาทเองข้างในนี่แน่นๆเลยใช่ไหมคะ
นี่ไส้เยอะมาก เทียบกับมือ
มันแน่นตอนร้อน
อ๋อ
เวลามันแข็งตัวมันก็จะ
อ่า
อ๋อเอาแซลมอนค่ะแล้วก็เอาแมงดาอันหนึ่ง
มีแมงดาด้วยเป็นเป็นไข่แมงดาทะเลเป็นอันละสามสิบ
สามสิบบาท ใช่เอาไปสองอันอย่าวู่วาม
เอาไปชิมเอาไปชิมเอาไปชิม
ทะเลย่าง
ร้านห่อหมกทะเลย่างตลาดน้ำบางน้ำผึ้งไม่ผสมแป้งไม่มีก้างนี่
ตลาดบาง นี่นะคะพี่เหมือนท้องน้องเย็นตาอุ้ยร้อนๆอยู่เลยอุ้ยน่ารักเชียว
เออมาเราเอามากินสักชุด
เอาไหม
อ๋อคือสมัยใหม่นี่มีที่ม้วนแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ทำเอาเองอะ
อ๋อเราทำเองเป็นแบบ
ทำเอาเอง
ดี ไอ วาย
แต่แบบน่ารักเนาะ
ใช่แบบ
ไถไถ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมานั่งใช้เกียงม้วนเองอันนี้คือเป็นตัว
ใช่
ดี ไอ วาย อันนี้ขายยังไงครับตัวละบาทนะครับหรือว่าอ่าถุงละยี่สิบห้าบาทครับสามารถลองชิมดูดิวิน่ากินมากเลยตอนเขาทำนะ
เข้าใจคิด ถุงละ น่ารักด้วย
เออแล้วผมชอบไอเดียที่แบบไอตัวม้วนๆเขาอะ
ว้าว
เป็นไง
อร่อย
อืมอืมหวานหวานหอมหอมโอ้ยแป้งอร่อยแป้งอร่อยโอ้แป้งโคตรดีเลย
หวาน แป้งกรอบๆหวานน้อย
แป้งโคตรดีเลยมันเป็น feel ขนมเบื้องโบราณอะ
โห เอาจริงมะมีห้าห่อก็หมดอ่ะมันกินเพลินมากเลยอ่ะ
น่าเลย มันเป็นคำเล็กๆแต่มันกินแล้วมันเพลิน
พอแล้วไม่ต้องกินแล้ว
ไปลุยกันต่อโหอันนี้คือ
เป็นปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะโหอันเบอเริ่มเลย
ใหญ่กว่ามืออีก
ดูดิ
คืบหนึ่ง
เอออย่าไปโดนนะ
ประมาณคืบ ไม่โดนไม่โดนคืบหนึ่ง
เออ เอาเราเอาไหนบ้าง
มีวุ้นเส้นผักเอากุ้ยช่าย
มีหลายไส้ซะด้วย
ไก่ผงกะหรี่เอากุ้ยช่ายแล้วหนึ่ง
อ่ากุ้ยช่ายหนึ่งอันครับ
วุ้นเส้นผักเอาไหม
เออวุ้นเส้นผัก
แล้วก็วุ้นเส้นผักหนึ่งจ้ะ
อีกอันหนึ่งเฮ้ยไก่ผัดผงกะหรี่นี่คือ มันคล้ายๆแบบพวกแบบพายไหมครับใช่ไหมครับ
เอาลองไหม
ลองดู
อ่ะอันนี้อันหนึ่งจ้ะ
เป็นไก่ผัดผงกะหรี่ครับโอ้น่ากินอยู่ชิ้นเบ้อเริ่มเลย
ขอดูดูข้างในหน่อยได้ไหมคะ โอ
ได้นี่ไง้ นี่สิโอ้โห
โหทะลัก ทะลักเลย
นี่เห็นไหม
น่ากินมาก
ไส้กุ้ยช่ายดูน่ากินนะ
ใช่
มันคงเป็น feel ไอเนี่ยอะไรนะ กุ้ยช่ายทอดกรอบอะ
เออ
ขนมกุ้ยช่ายอะ
นี่ไงโอ้โหกะหรี่เธอก็น่ากินนะไก่ผัดผงกะหรี่โอ้โห
เออเป็นเหมือนเหมือนพายอ่ะใส่มันใส่อะไรอย่างงี้
เอา
สามอันห้าสิบเป็นร้านปอเปี๊ยะทอดนะอยู่ในตลาดนี่แหละอ๋อนี่เขาจะแถมผักให้เป็นชุดหนึ่ง โอ้โหเป็นโอ้โหชุดใหญ่เลยนะโอเค
ว้าว เรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ
แล้วมันรู้ด้วยนะพอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันเดินมันมัน
แล้วปลาคาร์ฟมันกินนมเหรอเธอ
มันว่ายมาเลยไม่รู้อะ
มันไม่กินอาหารเม็ดเหรอ
อืม
หรือเอาอาหารเม็ดใส่ขวดนมเหรอ
เออคงจะใช่
รวงผึ้งสดสี่สิบบาท มิ้มป่าเฮ้ยเธอ นู่น
อ่าอันอันนี้แบบอันนี้แบบข้าวพองอะครับ
อันนี้ข้าวเม่า
ข้าวเม่าอ๋อข้าวเม่าเรียกข้าวพองเลย
เขาบอก
ส่วนนี้เป็นหมี่กรอบนี่เขาทำสดๆเลย
จ้า
หมี่กรอบขายไงครับ
สามห้าจ้ะสามกล่องร้อย
อันนี้คือรวมกันได้ใช่ไหมครับสองอย่าง
อันนี้จะห้าห้าจ้ะสองกล่องร้อยอันนี้สามห้าสามกล่อง
อ๋อ
อืม
ร้อยอ่ะอันนี้สองกล่องอันนี้หนึ่งกล่องจะร้อยยี่สิบลดห้าบาท
เอา อา
อื่มเขาเอาแต่มีกรอบ
อ่างั้นก็หมี่กรอบสามกล่องเลยครับนี่
ได้จ้า รวมเลยนะคะ
อ๋อมันเป็นรสชาติเหรอครับสามสี
ใช่จ้ะมันจะมีชาเขียว
โอ้
สตรอเบอรี่สับปะรดแล้วก็
อุ้ย
อ่า
มีดั้งเดิมมีทั้งหมดสี่รส
อ๋อ
อ๋อแล้วแต่เราจะเลือกถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นดั้งเดิมชาเขียวสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ใช่จ้ะ
อันนี้ก็จะมีสับปะรดเพิ่มมาเอาละทีนี้
จ้ะ
เอาละ
เลือกกันยากละ
ของเขาเอา origi
อ๋อออริจิใช่ไหม
เขา origi หนึ่งอ่านี่ไง
อ่าใช่ครับก็คือเอานี้หนึ่งอันแล้วก็เอาเอาออริจิอีกอันหนึ่งอ่า โอ้เพิ่งเคยเห็นครับ มีหลาย
จ้า
น่ากินมากเลยอ่ะชิมเลย
รสชาติ นี่อ่าลองลองดูนะคือแบบน่ากินจริง
อืม แต่หอมหอม
อืม
ว้าว
นุ่ม หวานกำลังดีรสชาติเข้มข้นอืม ไว้กูดเลย
อร่อย โห ถ้วยใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
แบบลูกมันเริ่มเลย
ใหญ่มาก
เครือมันเริ่มเลย
อืม
เต็มมือเลยท่านี้
เห็นไหม
ทำเองค่ะสารกันบูดบอแลกชูรสไม่ได้ใส่
อ่าลองชิมดู มาบเขาให้
โอ้
โหเป็นไง
ดีจริง
เขาปั้นสดเลยนะ คือเนี่ยเครื่องปั้นอยู่นี่เลย
นุ่ม
นะคะลองดูก่อนได้จ้ะ
เครื่องปั้นอยู่นี่เลย
นุ่มอ่ะอร่อย
เอออ๋ออันนี้อันนี้ไม่ใช่เอ็นใช่ไหมอันนี้
อันนี้หมูเฉยๆนุ่ม
หมูล้วน
ทุกตัวเราทำเองหมดค่ะ
โอ้
กินง่าย
โอ้ย่างก็น่าจะหอมนะ
อ่าย่าง
เอาย่างดีกว่าไม้เท่าไหร่ครับ
ย่างไม้ละสิบห้าบาท
อ่าเอาสี่ไม้
สี่ไม้ราดน้ำจิ้มหรือว่าแยกคะ
แยกจ้ะ
แยกครับ นี่
ขายเอง
ปากปลาหมึกสามสิบห้าไข่ไม้ละห้าสิบ
อุ้ยมีปากด้วยเหรอ อุ้ยอยากกินว่ะ
โอ้ดูปากดิ
โอ้ย
น่ากินมาก
มันเริ่มเลย
สามสิบห้าบาทเอง
อันนี้นี่ราคา
สามห้าบาท
อ่า ปาก ปากปลาหมึกนี่สามสิบห้าบาทสามไม้ร้อยอ่านี้รวมกันได้ใช่ไหมมีคอ
อ่ะ เอาปาก ใช่แล้วนี่ดูดิ
โอ้ยอ่าเอาปากสองไม้ไหมหรือจะเอาอย่างอื่นปนกัน
อ่ะจ้าจ้าจ้าเอาปากสองไม้เอานี้อันหนึ่งละกันนะ สามไม้ร้อย
อ่า
โอ
โอ้ยปากน่ากิน้จัดเลยหายากนะ
ว้าย
ดูดิ ดูดิราคาโอเคแต่มันหากินยากนะแต่ถ้าใครไม่กินปากนี่เขามีไข่ด้วย
ห้าสิบบาทคือจะไข่ก็น่ากินนะเอาปะเอาไข่สักไม้ไหม
เออแต่เนี่ยไข่เป็นห้าสิบบาทไม่เอา อยากกินแต่ปากสำหรับใครที่อยากได้เบเบตตลาดนี้มีครับมีลืมเลยครับนี่
เก้าสิบบาท
เป็น เบเบตเต็มไปหมดเลย
กล้วยมีมันมีเผือกนะครับ เชิญเลยครับ
โห เนี่ยแต่ไม่มีโต๊ะแล้วอะดูชามเขาดูน่ากินมากเลย
และเรามาหยุดอยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บร้านหนึ่งริมน้ำเป็นแบบริมน้ำจริงๆสั่งก๋วยจั๊บกับข้าวหมูกรอบมาแต่เราขอแวะชิมหมึกก่อนอันนี้ชิ้นเริ่มเลยโคตรใหญ่เลยลองดู อืม อืมผมรู้สึกว่าปากหมึกตัวใหญ่เนี่ยค่อนข้างไปทางเหนียวค่อนข้างเหนียวเลยแต่กินได้นะแต่น้ำจิ้มเขาจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆไม่ได้เผ็ดมากและอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรคอเอ็นเหรอเอ็นหมึก
พอไหม
ครับ อืมอืมเอ็นโคตรดีลูกนี้เอาเอ็นมาทั้งสองไม้อืมลองชิมปากเล็กๆด้วยอย่างที่ผมเป็นคนชอบกินปากมากเลยนะคือมันหากินยากเว้ยตามตลาดทั่วไปมักจะไม่ค่อยจะมีนะ อืม อันเล็กดีอร่อยน้ำจิ้มมันเคลือบหมดด้วยแล้วลองกินดูนะพักเบรกหมึกชิมก๋วยจั๊บเขาดูก่อนดีกว่าโคตรน่ากิน ดูดิ แล้วดูหม้อเขาแบบถ้วยเขาแบบถ้วยชามเขาแบบเป็นโบราณโบราณอุ้ยมีนี่ด้วยเม็ดเม็ดอะไรนะเก๋ากี้อ่ะเออแบบคลาสสิกคลาสสิกโบราณโบราณอ่ะเอาลองชิมดู
ชาม
อืมหอม หอมเลย โอ้น้ำซุปเป็นแบบว่ากลมกล่อมเค็มๆแล้วก็หวานตามนิดๆดีเลยไม่ต้องปรุงก็อร่อยเครื่องเขาแน่นมากเลยนะดูจากถ้วยชามแล้วเนี่ยเครื่องเขาแน่นมากนะแล้วมีหมูกรอบแบบให้มาแบบโอ้ยห้าหกชิ้นอะเส้นก๋วยจั๊บจะเป็นแบบใสๆหน่อยใสๆหน่อยเดี๋ยวผมลองชิมเส้นดู อุ้ยเส้นก๋วยจั๊บโคตรดีเหนียวเหนียวหนึบหนึบไม่ใช่กัดแล้วขาดเลยมีสู้กันด้วยโคตรแจ๋วนี่ดีกว่ามาที่ข้าวหมูกรอบข้าวหมูกรอบก็จะเป็นสไตล์แบบว่าน้ำราดจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลเหมือนจะเป็นถั่วๆนะน่ากินอยู่นะ หอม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 เป็นสไตล์แบบโบราณอยู่ในจานสังกะสี อืมข้าวหมูกรอบดีก๋วยจั๊บอร่อยคือเดินผ่านแล้วแบบอยากกินน่ะ กลิ่นหอมอ่ะ
ว้าว
เป็นไงน้ำกลมกล่อมนะ
หายแห้งเลย
เอ้ย
เออน้ำกลมกล่อม
น้ำกลมกล่อมน้ำกลมกล่อมมาลองชิม
โหแล้วดูหมูดิ
โอ้หมูกรอบในอุดมคติเรียกว่าหนังกรอบๆมันฟูๆ
อืม
เป็นไงเฮ้ยลองชิมเส้นดูลองชิมเส้นดูเส้นก๋วยจั๊บที่นี่ดี
อืม
เป็นไงแจ๋วเลย
เส้นนุ่มมากเลย
เออเส้นนุ่มเส้นดีเฮ้ยร้านนี้โอเคแบบโอเคมากๆเลยอร่อยเลย
อ่า คุณลุงก็น่ารักนะคุณลุงเจ้าของร้านน่ารักเลย
เออ นี่ลูกชิ้นปิ้งเออเราจิ้ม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 ซะหน่อยจิ้มซะหน่อย จิ้มมา โอ้ยเลยโคตรน่ากิน ลูกชิ้นร้านนี้เหมือนผมเคยมาเหมือนผมจำได้ว่าผมก็เคยถ่ายแล้วก็เคยซื้อด้วย อืม พอเขาไปปิ้งอ่ะมันหอมขึ้นเว้ยแล้วเนื้อหนังมันจะตึงๆนิดหน่อยมันจะคนละ feel กับต้มถ้าต้มมันจะนุ่มๆกัดแล้วขาดแต่เนี้ยกัดแล้วสู้ฟันเด้งๆหน่อยอุ้ยอร่อยเลยแต่ดอกน้ำจิ้มเขาดีนะน้ำจิ้มเป็นแบบมะขามหวานๆนี่เลย เนืดๆหวานๆ อืม นี่นี่ว่าปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะผมเห็นแล้วแบบอุ้ยมันสะดุดตาตรงที่ไส้เว้ยทุกคนนี่ให้ดูไส้พายพายไก่ไม่ใช่พายไก่เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรไก่ผงกะหรี่มันมันมันเหมือนอารมณ์แบบพายไก่ผงกะหรี่อ่ะ อืมกินไปนะตัวไส้อ่ะหอมผงกะหรี่แล้วมันได้มันเคี้ยวๆหน่อยผมรู้สึกว่าแป้งปอเปี๊ยะเขาหนามากเลยทุกคนแล้วมันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเราไม่กินทันทีหรือว่าตอนนี้มันยังร้อนอยู่นะดูความหนาของแป้งปอเปี๊ยะ หนามากตั้งแต่กินปอเปี๊ยะมาผมยังไม่เคยเห็นแป้งไหนหนาขนาดนี้มาก่อนเลยแต่ feel มันมันดีนะ feel มันดีนะเรียกว่าอะไรมันนุ่มๆมันไม่กรอบเลยอ่าอย่างอันนี้อันนี้อันนี้เป็นไส้นี่นี่เป็นไส้กุ้ยช่ายทุกคน นี่อันนี้เป็นไส้กุ้ยช่ายเออเหมือนขนมกุ้ยช่ายทอดอ่ะ อืม อันนี้แป้งกรอบอืมบางไส้ถ้ามันเป็นน้ำแฉะๆหรือว่ามันมีความชื้นในตัวไส้อ่ะมันจะทำให้แป้งมันไม่ค่อยกรอบมากแต่กุ้ยช่ายอ่ะเหมือนเขาบีบน้ำออกไปเคลียร์เยอะมันกรอบแล้วมันอร่อยหอมมากเลยแล้วกุ้ยช่ายรสชาติเข้มข้นดีอร่อยเลย ตอนแรกคืออันนี้แล้วมันแบบมันหนาไปนี่หว่าลองวุ้นเส้นนี่นี่นี่ไส้วุ้นเส้น อืม กรอบกรอบกรอบแต่ไส้ไก่กะหรี่ไม่กรอบ
แกงน่ารักเชียว
ซึ่งโซนนี้ที่เราเดินมาเนี่ยมันจะเป็นอีกโซนหนึ่งมันจะไม่ใช่โซนรอบนอกที่เราเดินเป็นตัวยูอันนี้มันจะเป็นโซนแบบว่าติดริมน้ำแล้วสองข้างทางเนี่ยเป็นร้านอาหารนั่งกินจริงจังพวกก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บหรือว่าแบบอะไรต่างๆเฮ้ยถือว่าใหญ่นี่ยังไม่จบนะไปดูกันต่อ
ใช่ อืม มะพร้าวจ้ะ ค่ะ
สิบบาท โอ้อันนี้เก็บได้นานไหมครับ
ก็ก็ได้เป็นอาทิตย์
เก็บได้เป็นอาทิตย์เอาเอาสองขวดกันก็ได้ครับน้ำมะพร้าวน้ำหอม
อืม ยี่สิบบาทโอนแล้วนะคะค่ะ
ถูกมากขวดละสิบบาท
การันตีไม่มีน้ำตาล
เออเนี่ยลดไขมันลดความดันอ่าขอบคุณครับ
กินแล้วผอมเลยอะ
เออกินแล้วผอมเลยอ่ะลองชิมดูน้ำมะพร้าวขวดสิบบาทใหญ่อยู่นะ ลองดูว่าจะเป็นยังไงเขาบอกไม่ผสมอะไรเลย โอ้โหนี่แหละมะพร้าวแท้ๆคือมันจะมีแบบรสชาติแบบหวานแล้วมันเป็นหวานแบบหวานมะพร้าวคือถ้าใครชอบกินน้ำมะพร้าวจะรู้ว่ารสชาตินี้มันจะเป็นแบบมันจะมีแบบเปรี้ยวแบบปลายนิดๆอ่ะเออเป็นความเปรี้ยวของแล้วแต่ลูกของมะพร้าวอ่ะ อือสดชื่นเป็นน้ำมะพร้าวที่ถูกที่สุดตั้งแต่กินมาแล้วขวดสิบบาทแล้วรสชาติคือไม่ได้ปรุงแต่งอ่ะก็คือเฉาะและใส่ขวดเลยเฉาะและใส่ขวดเลย โคตรดี
อันนี้เหมือนโบราณโบราณหน่อย เยอะมาก
โอ้ อันนี้คืออะไรครับ
ชิมได้ชิมได้
ลูกกะเหรอคะ
อันนี้เม็ดกระบอก
ลูกกะ
ลูกกะ
ไม่เคยเห็น
เออไม่รู้จัก
เฮ้ย
อุ้ย
เหมือน
วอลนัทปะเนี่ย
ลองชิมดูก่อนน้องลองชิมดูก่อน อ่า
อุ้ย
มันเหมือนอันนี้มันไม่ขนุนนะ
ไอ้มันไม่
feel อัลมอนด์
เฮ้ย feel อัลมอนด์
ไม่อะลอง
เออว่ะ
ใช่ปะ feel อัลมอนด์เลย
หืม ถ้าแกะแล้วแล้วให้ blind test หลับตา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบอัลมอนด์แน่นอน
ใช่
อร่อยมากมันจะมีความมันๆแล้วหอม
หอม อืม
อุ้ย หาไงอ่ะอร่อยอร่อยแบบอร่อยเลย
ซื้อ อร่อยอะลุงขายไงจ๊ะ ขายยังไงอะ
หืมมันมัน
ถุงเท่าไหร่
มันมันมาก
เอาละไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยสองร้อยเนี่ย
อ
อ๋ออันนี้สองร้อืย
ม
อันนี้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งก็ได้
ร้อยหนึ่งอื
อ่า
ม
อันนี้เม็ดกระบอก
แต่สองร้อยสองร้อยนี่คือ
อ่า สองร้อยนี่คือได้ประมาณเท่าครึ่ง
เยอะมากเลยนะ
เก็บไว้ได้นานนะหนูรักจางไว้เป็นเดือน
อื ม
อืม
อร่อยอะไม่ไม่รู้จักไม่เคยกิน
ไม่เคยเห็นด้วยครับมันคือลูกอะไรนะ
ไม่มีหรอก อันนี้สแกนตรงไหนจ๊ะ
ลูกกะ
ลูกกะกออักกะ
มันคือต้นมันผลมันเหรอ
ต้นกะเหรอ
คล้ายๆเกาลัดอ่ะ
คล้ายๆเกาลัด
อืมแต่นี่ของ
หาทานยากค่ะ
อืม แต่ที่นี่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะเดี๋ยวเช็คดูก่อน
เดี๋ยวดูที่คั่วเกาลัด ที่คั่ว
เธอเคยกินลูกแพรไหมเธอรู้จักไหม
รู้จักแต่ไม่เคยกิน
เขากินยังไงอ่ะเขาปอก อ๋อ งั้นเอา อ่าแล้วก็เอา พ่อดูว่าพ่อมาไหมจะได้ซื้อไปฝากด้วยเป็นเท่าไหร่นะคะหกสิบห้า
ร้านเดิมเลย
ร้านเดิมจำได้
<laughs> จำได้ครับร้านเดิมเลยครับ
จำได้
ทานเลยไหม
อาจจะเอากลับบ้านแล้วกันครับชุดเท่าไหร่นะครับ
ได้หนึ่งถ้วยยี่ห้าครับ ฝั่งนี้ห้าสิบมีสองถ้วยครับ
สองถ้วยก็ได้
เอาสองถ้วยครับ
ได้เลย รับช้อนด้วยไหมครับ
ได้ครับอันนี้คือต้นมันเหรอครับเป็น
ได้ค่ะ
อันนี้ลูกชกครับ
ผล อ๋อ
ลูกชกที่ออกลูกสามสิบปีออกลูกแล้วตายครับ
อืม
ต้นลูกฆ่าแม่ อร่อยนะครับ
อ๋อ
อืมไปถึงอันนี้เหรอครับไปถึงพวกนี้เหรอครับ
ชิมได้เลยหวานน้อยๆ เป็นเนื้อมันที่เราแกะออกมาลอยแก้ว เป็นน้ำอัญชันกับน้ำใบเตย
เอาไหม
อ๋ออุ้ยน่าสนใจนะ
อร่อยฮะมันจะหนึบหนึบลองชิมเลย
จะได้โอนทีเดียว
น่าสนใจนะถ้างั้นผม
จ้า
ชิมเลยไหม
ลองชิมเป็นน้ำใบเตยดีกว่าคราวที่แล้วที่เรามาก็
น้ำใบ ของเราวันนี้
ร้านดีร้านเดิม
ร้านดีร้านเดิม
วันนี้ลูกชกเราเป็นของจังหวัดนครศรีธรรมราช
อ่า
อ๋อนครศร
พังงาที่ว่าดัง ๆ มันีหายาก
เขาเรียกว่าลูกชก
อันนี้โอหนูโอนแล้วนะคะ
ลูกชกถ้า
ไป
ลูกชก
ลูกชิดอยู่เหนือ อันนี้จะอยู่ใต้อันนี้อันนี้เป็น
คู่กันเหมือนแฝดกันนี่นี่นี่
ต้องทานเนื้อมันด้วย มันจะหนึบหนึบ
ได้ครับอ๋อมันคือเหมือนคล้ายๆลูกลูกลูกชิด
คล้ายลูกชิดแหละครับ เพียงแต่ว่ามันจะอยู่ทางภาคใต้
อ่าแต่พอเป็นภาคใต้ก็เลยเรียกว่าลูกชก
และอยู่บนภูเขา มันใช้เวลาสามสิบปีออกลูกครั้งเดียวและต้นจะตาย
อืม อืมเนื้อสัมผัสเหมือนลูกชิดแต่มันจะมีความนุ่มกว่าแล้วมันมีความหอม
มันมันหนึบมันไม่เละ
ที่อ่ามันจะมีหนึบแล้วมันก็จะมีความหอมแบบความแปลกๆที่ไม่ใช่ลูกชิดอ่ะแต่กลิ่นอายหรือเนื้อสัมผัสอ่ะคล้ายๆลูกชิดเลย แต่มันกินแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันจะมีกลิ่นหอมอะไรสักอย่างหอมสมุนไพรหรืออะไรสักอย่างที่เป็นของมันเองอ่ะอันนี้คือต้นมันใช่ไหมครับอันนี้คือลูกสดอืมหุ้ยอร่อย อืมอยู่นี้อยู่นี้นิดนึงอ่ะคนที่ชอบกินแบบลูกชิดอ่ะแล้วน้ำที่เขาใส่เป็นน้ำใบเตยนี่หอมไม่หวานนะเขาทำไม่หวานมาก อร่อยมากนะครับจริงๆสาคูที่เนี่ยอร่อยอยู่แล้วเหมือนเราเคยมาถ่ายแล้วก็ซื้อไปกินโคตรอร่อยวันนี้มาซ้ำอีกรอบ
มาก
ใครมาตลาดนี้ซื้อได้แนะนำบอกเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ปอประดิษฐ์ของแท้เลยนะ
อ๋อมีกล่องใหญ่กล่องเล็กเหรอครับกล่องใหญ่อ๋อกล่องใหญ่เป็นแบบนี้ปกติ original มันคือกล่องใหญ่กล่องเล็กครับ
นี่ไงเป็นแบบนี้ไงหิ้วไปเนี่ย original ไหมคุ้นยัง
อ่า เออว่า
คุ้นยัง
เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ปอประดิษฐ์มันจะเป็นอะไรนะ
อีกยี่ห้อหนึ่ง
อีกยี่ห้อหนึ่งในเซเว่นอ่ะมีขายแต่รู้สึกว่าไม่
ใช่
original เท่านี้อ่ะ
เออเออปังสยาม
ขนมบางสยามแต่ผมรู้สึกว่า
ยังไงก็ต้องอันนี้
อ่าเอาอันนี้ก็ได้จริงๆมันหาซื้อยากเหมือนกันนะที่เป็นปอประดิษฐ์แบบเนี้ย
ใช่ที่เป็นปอประดิษฐ์อ่ะคือเห็นปุ๊บแล้วพุ่งเข้ามาเลยนะเห็นเห็นกล่องเลี้ยวๆอย่างเงี้ย
เออ ปกติจะเป็นอะไรนะปังสยามอ่าใช่ซึ่งมันไม่ได้ original เท่า
ใช่
นี่มันต้องเป็นความคลาสสิกอ่า
ใช่
รส
อันนั้นเขาแบบจะนุ่มๆกว่าอะไรกว่าแต่มันมันไม่ใช่ไงมันต้อง
เนื้อสัมผัสมันไม่ใช่
<laughs> มันต้องแบบร่วนๆหน่อย
อ่าต้องแบบ ต้องอย่างเงี้ยต้องอย่างนี้จริงๆอ่ะนี่มันเค้กโบราณนะครับผม
ๆอืม
โหแต่ไม้แต่มือนะ
มาตลาดนี้ทีไรไม่เคยได้เดินสบายตัวเลย
เนี่ย เออ ตลาดนี้แบบสนุกนะ เนี่ยของฟงของฝากหลายบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมถ้าถ้ามีแบบคนอยู่เยอะ
ใช่ คิดถึงทุกบ้านอ่ะ
อ่าเวลามาตลาดเต็มไปหมดอะยกดินี่ดิ
คิดถึง ยกจะไม่ขึ้นแล้ว
เออปะเป็นข้าวหลามเขาบอกว่ามันคือข้าวหลามอีสาน สูตรเมืองขอนแก่นเฮ้ย เฟี้ยวดีว่ะไม่เคยเห็นต้องเอาอันนี้คือกระบอกยี่สิบใช่ไหมครับเอาขาวขาวสามดำสองครับเป็นร้อยหนึ่งพอดีนี่ เฮ้ยแหมโคตรเฟี้ยว นึกว่าน้องเขาจะเอาค้อนทุบไม่ใช่ น้องเอาข้าวหลามทุบค้อน
เออทุบค้อน
โอเคเป็นแบบว่า ผิดคาดไปนิดนึง แต่ผลลัพธ์เหมือนกัน ผลลัพธ์เดียวกัน นี่เออวะ น้องเขาทำเซียนมากอ่าห้าบอกโคตรน่ากินเลยและนี่แหละครับคือตลาดน้ำบางน้ำผึ้งผมบอกเลยว่ามากี่ครั้งก็สนุก
ใช่ ใช่
ของกินราคาถูกนะราคาเริ่มต้นมันไม่ได้เบสแบบห้าสิบร้อยอ่ะมันก็แบบยี่สิบ
อืม ยี่สิบ
สิบบาท
สิบบาทน้ำน้ำน้ำมะพร้าวยังขวดสิบบาทเลย
เออ เออนะมะพร้าวยังขวดสิบบาทเลยผมรู้สึกว่าตลาดนี้ราคาถูกย่อมเยาแล้วตลาดใหญ่มีของกินหลากหลายเยอะแล้วแถมติดกับบางกระเจ้าเราสามารถแวะมาปั่นจักรยานที่บางกระเจ้าได้ด้วยผมถือว่าตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนี่เที่ยวสนุก
เออ ใช่ เอาจริงมันไม่ใช่แค่แบบของกินอะ
เออ ใช่
มีผักมีคุณยายมาขายผักคุณยายมาทำ
หลากหลาย เออ ผลไม้
เออมาทำขนมขายอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ local อ่ะเออใช่ใช่
ใช่ของของพื้นเมือง จริง เออถ้าใครสนใจก็มากันได้ครับผมกับตลาดน้ำบางน้ำผึ้งไปวันสำหรับวันนี้ดูเต็มตัวไปหมด
ดูแขนนะยกไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
<laughs> เราเอาเรือเอารถเข็นมาไงเอออ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผม